โอเคครับผมก็ ต้องบอกกันเลยว่าแคมเปญนี้ที่พวกเราทั้ง 9 คนได้มารวมกับเถ้าแก่น้อยในครั้งนี้ต้องขอบคุณเถ้าแก่น้อยนะครับผม
แค่กันน้อย
ที่ร่วมกับ Resort World Sentosa และ Quality Express นะครับผม
ครับ ปรบมือปรบมือ
ถามก่อนว่าได้ยินกันหรือเปล่าได้ยินไหมฮะได้ยินไหมครับผมฉันรู้แล้วว่าเราจะไปสนุกกันถึงต่างแดนเลย
ใช่ครับผมที่ไหนเฟิร์สที่ไหน
ใช่ไหมฮะ เราจะไปสนุกกันที่สิงคโปร์กันนะฮะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์กัน
สิงคโปร์มีอะไรดี
พวกเราไปที่ไหนครับพี่
ฮัลโหล ครับ เราจะไปที่
สิงคโปร์ที่เราไปต่ออัปเดต1 ต่อ 1เนี่ยที่ไหน
ที่ไหนนะ รีสอร์ทเวิลด์เซ็นโตซ่านะครับผม
มีทั้ง
ใช่
Universal Studio ครับผมอะไรนะพี่เฉียงเซียฟาเรียม เซียฟาเรียมนะครับผมก็ ซึ่งบอกได้เลยว่าแคมเปญนี้สามารถร่วมสนุกกันได้ที่นี่นี่แหละครับผมเขาบอกว่าจะมีผู้ที่ได้โชคดีไปรับ
ครับผม